สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันในช่องของมงคลจักรวาลบารมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ สำหรับวันนี้จะนำเสนอวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นพระเกจิสายใต้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเป็นเหรียญเสมานะครับ ฉลองอายุ แปด รอบ เก้าสิบหก ปีนะครับ พ่อแก่เจ้าแสงจันทวัณโณนะครับ ที่วัดบ้านตรังหรือว่าวัดประเวศภูผาครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น รูปของหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วหูตันนะครับ เนื้อตะกั่วหูตัน ก็เป็นเหรียญเสมานะครับ เสมาเหรียญต้นแบบก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับ ที่ พระอาจารย์ทิมนะครับ พระอาจารย์ทิมท่านได้ จัดสร้างไว้นะครับ ที่วัดช้างให้ เป็นพระวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ก็จะเป็นพระที่มีการจัดสร้างนะครับ ทั้ง ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน รวมถึงภาคใต้ที่เป็นต้นแบบนะครับ ก็จะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนะครับ เพราะฉะนั้นบารมีของท่านนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกที่วัดไหนนะครับ ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดแล้วก็มีความเชื่อกันว่าเป็นเหรียญที่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นเหรียญที่ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านนะครับท่านบอกว่าเป็นเนื้อที่ ซึมซับดูดซึมพลังงานประจุพลังงานได้ดีนะครับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโญแห่งวัดสแกท่านก็เคยบอกว่า เนื้อตะกั่ว ดูดดังเนื้อทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ ซึมซับ ในส่วนของพลังในส่วนของการบรรจุพลังงานก็เป็นวัตถุที่ดูดซับพลังงานได้ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้อตะกั่วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเนื้อตะกั่วก็จะเป็นโลหะที่อ่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเก็บรักษาเหรียญไม่ดีก็จะเป็นรอยเป็นรอยบุบบ้างนะครับ เหรียญก็มี รอยขีดข่วนบ้างนะครับ ถ้าเกิดการเก็บรักษาไม่ดีนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ผมก็ได้ มาเมื่อหลายปีแล้วนะครับ เมื่อหลายปี ก็สภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ผิวก็มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของเขาเรียกว่า มีรอยผ่านะครับ รอยผ่า ตรงนี้นะครับ รอยผ่านี่นะครับ เป็นพิมพ์ที่ บล็อกของที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้ท่านท่านจะสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับ เป็นพิมพ์ที่มีรอยรอยผ่าแบบนี้นะครับ รอยผ่าแบบนี้ อ่าก็นำ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เป็นต้นแบบในการจัดสร้างนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ แล้วก็จะมีช้างอยู่สองฝั่ง หลวงปู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นลูกแก้วกลมๆอยู่ตรงใต้ใต้ประคตนะครับ ที่ท่านรัดตรงนี้นะครับ ขอบเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ รอยตัดก็จะเป็นรอยตัดแบบ ตัดทีเดียวผ่านเลยครับ ก็จะเป็นเหมือนรอยเลื่อยนะครับ รอยเลื่อยนะครับ รอยเลื่อยอยู่ขอบขอบนี้ครับ ชัดเลยนะครับ รอยเลื่อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ พ่อแก่เจ้าแสงนะครับ พ่อแก่เจ้าแสง เเป็นชื่อเรียกของท่านนะครับ ท่านเป็นพระภิกษุ สายเขาเรียกว่าสายครูที่เป็นโนรานะครับ ครูที่เป็นโนรา วัตถุมงคลของท่านที่มีการจัดสร้าง ที่มีการจัดสร้างแรกๆก็จะเป็นหน้ากากพรานบุญนะครับ ที่ เป็นรุ่นแรกที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เคยขึ้นไปจนถึง สามหรือสี่หมื่นนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ พ่อแก่เจ้าแสงนะครับ พ่อแก่เจ้าแสง จันทวันโนนะครับ วัดประเวศภูผาปัตตานีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็หลายปีมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สองสามหก นะครับ ตอกหมายเลขนะครับ ก็จะมีตอกโค้ดนะอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดนะ แล้วก็โค้ดรันหมายเลขนะครับ ท่านเป็นพระที่เก่งอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็มีประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของถ้าเกจิทางภาคใต้ก็จะเรื่องของคงกระพันเหนียวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องของพวกนี้ก็ ท่านเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็มีประสบการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในเรื่องของควายธนูนะครับ ควายธนูที่มีคนบูชา แล้วก็ มีเรื่องเล่านะครับ มีเรื่องเล่าบูชาควายธนูไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีคนเคยเห็นว่ามีควายอยู่เต็มบ้านเลยครับ เจ้าของบ้านยังไม่กลับน่าจะไปธุระอะไรครับ มีคนเอ่อเห็น ควายเดินอยู่เต็มบ้านเลยครับ อันนี้คือเรื่องเรื่องเล่าของท่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นวัตถุประสบการณ์ของ วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางนะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคเลยครับไม่ไม่ จมูกอาจจะโดนไปบ้างนะครับจมูกโดน เหรียญรุ่นนี้เหมือนท่านนะครับแกะบล็อกแกะพิมพ์มาได้ได้เหมือนท่านมากนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับแล้วหลังเป็น รูปของพ่อแก่เจ้าแสงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับนี่ครับก็ผิวก็ไม่ได้ ไม่ได้เปิดมากนะครับผิวก็ยังยัง สมบูรณ์อยู่นะครับจมูกอาจจะมีโดนบ้างนะครับมีโดนไปบ้าง เป็นเนื้อตะกั่วหูตันนะครับหูตันไม่มีห่วงนะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับขอบตัด ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเห็นเป็น รอยรอยเลื่อยรอยตะไบนะครับคล้ายๆรอยตะไบนะฮะ นี่นะครับขอบตัด ด้านบนนะครับ ด้านล่างเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็น พระมหาชนนะครับ พระมหาชนที่มีการจัดสร้าง ทั่วประเทศนะครับทั่วทุกภาคนะครับ นี่นะครับด้านหลังหมายเลข หกเก้านะครับเลขหกแล้วก็เลขเก้าไทยนะครับ คดนะก็จะตอกตรงไหล่ขวาของของท่านนะครับนี่นะครับคดนะ นี่นะครับ พ่อแก่เจ้าแสงนะครับจันทวันโนนะครับวัดประเวศภูผา หรือว่าวัดบ้านตรังนะครับผมเคยมีเหรียญเนื้อทองแดงอยู่นะครับก็มีการ แบ่งเช่าบูชาไปนะครับ นี่นะครับเป็นพระภิกษุที่อยู่สามจังหวัดชายแดนนะครับก็เรื่องของประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของ แคล้วคลาดต่างๆเรื่องของคงกระพันเหนียวนะครับพระเกจิทางภาคใต้ท่านก็จะเด่นท่านก็จะมี ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับเรื่องของ คงกระวะคงกระพันนะครับเหนียวนะครับ แคล้วคลาดนะครับแล้วเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดก็ ท่าน มี ท่านได้ชื่อว่าเป็นเรื่องของใครแขวนหลวงปู่ทวดไม่มีตายโหงนะครับอันนี้ที่เรา เคยทราบกันมาว่ากู้ภัยไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอศพ ไหนนะครับที่แขวนหลวงปู่ทวดนะครับไม่เคยเจออันนี้คือเป็นคำ ที่เล่าที่บอกต่อกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญเสมานะครับ เสมาหลวงปู่ทวด หลังพ่อแก่เจ้าแสงนะครับ วัดประเวศภูผาหรือว่าวัดบ้านตรังนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็วัตถุมงคลของท่านก็จะมี เครื่องรางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควายธนูนะครับ ควายธนู แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ อีกหลายๆอย่าง ที่ท่านได้จัดสร้าง ตอนนี้ท่านท่านละสังขารไปเรียบร้อยนะครับ ละสังขารไปเรียบร้อย ก็จะเหลือก็เป็นวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างนะครับ นี่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีเยอะนะครับ ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ที่มีการเข้าไปกราบไปนมัสการท่านที่วัดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการนำเสนอวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเกจิทางภาคใต้นะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลังพ่อแก่เจ้าแสงนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ เนื้อตะกั่ว ก็ขอบคุณมากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่รับชมจนจบวิดีโอ และพบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ